เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องน้องชายของผมด้วย ช่องจิมมี่พังโคนจ๊วดเดอะซีรี่ย์ และผมขอความกรุณาคอมเมนต์โดยสุภาพด้วยนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมให้เกียรติท่าน ท่านให้เกียรติผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิมมี่พังโคนจ๊วดเดอะซีรี่ย์นะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดเมนู พล่าคางปลาหมึกนะครับผ่าคางปลาหมึกนะครับเนาะก็คือประมาณคือลาบปลาหมึกนี่แหละครับผมคล้ายๆกันครับไปเบิ่งกันครับ ครับโอเคครับหลังจากเราลวกปลาหมึกนะครับคางปลาหมึกแล้วแล้วเราก็ มาเทน้ำออกครับ เพื่อที่เราสิเอา ปลาหมึกเนี่ยคางปลาหมึกนี่ไปนอกน้ำเย็นครับ โอเค นี่คือน้ำเย็นเราเตรียมไว้แล้วครับ นอกไว้เพื่อให้มัน บ่หดนะครับให้มันตึงให้มันกรอบนะครับไว้ให้มันทรงสภาพรูปนี้ไว้นะครับ หลังจากเรานอกน้ำเย็นแล้วเราก็สิ ไปหั่นเนาะจะไปหั่นแบบ เป็นชิ้นพอกินนะครับ แล้วเราก็สิไปผ่านะครับไปเฮ็ดผ่าก็คือลาบนี่แหละครับ โอเคติดตามเบิ่งกันครับผม ครับ เราสิมา เริ่มวิธีการปรุงนะครับการเฮ็ด ผ่ากุ้งผ่ากุ้งมันบ่แม่น ผ่าคางปลาหมึกครับคางปลาหมึกครับมันสิเป็นแบบคือเอ็นเนาะอันนี้เป็น กรุบๆครับ สูตรใดนี่ใส่ฮอดซอสพริก
ซอสพริกครับ
บ่แม่นสูตรผมเลยครับสูตรน้องครับ สูตรนี้ครับ
ใส่ซอสพริกครับ
สูตรใดนี่เดีย บ่แม่นยำเด้ <laughs> ตอนแรกส่วนกันเฮ็ดแล้วอิหยังอันนี้
ผงปรุงรสครับผงปรุงรส
ผงปรุงรส อืม รสดีนั่นล่ะงึดหลาย <laughs>
บักพริกครับ
พริกป่นครับ อื้อหือ ทีเด็ดครับทีเด็ดมาแล้วครับทีเด็ดครับผงนัว <laughs> พูดหลายนี่ยังเลยดิ
น้ำตาลครับ
ลาบด้วยน้ำตาลบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเอาละเด้อบัดนี้เด้อ เอาน้ำปลาไปนะครับ ว่ามีการตวงครับนี่ตามใจอย่างเดียวครับสูตรนี้ครับ
มะนาวครับ
มะนาวนะครับ อือหือ ลาบ ผ้า กับยำรวมกันผมเบิ่งแล้วล่ะ บ่ได้ม่วนบ่นี่
บ่ครับข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่ว ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดกินเป็นประจำครับสูตรนี้ครับ บ่ได้มั่วว่าซั่น เอา ลองเบิ่ง อ้ายได้กินอ้ายสิติดใจเพิ่นว่า อืม อยากซอสพริกอยากพริกแดงบ่เนี่ยเอา ยังไง ตะไคร้หั่นกับพริกสดนะครับ
ตะไคร้ครับ
อืมเพิ่ม สีสันเข้าไป
หอมครับ
หอมก็หอมรวมมีต้นหอมเนาะมีชีชีหอมมีผัก ใบเลื่อย อะไรก็สะระแหน่ครับ
ครับ
ที่ขาดบ่ได้เลยสำหรับลาบ สะระแหน่ ผักใบเลื่อยของเลยผักชีฝรั่งเนาะ
แม่นครับ
อืม โอ้ คือให้เพิ่นต้นแบบนี้ เอาชิมเบิ่งชิมแหม นี่
อื้อหือ
อือนี่ครับเดี๋ยวผมชิมบ้างครับ อืม คือ ลาบ เป็นผ้าเนาะคือลาบแต่ว่ามี มีแปลกออกมาคือมี เนี่ยซอสพริกนะครับเออมี เป็น เปรี้ยวยิ่งแบบนัวๆอืมโอเค รายการไปเลยเอา มากินกันครับ มาครับมาครับมาชิมมันนี้ครับมาชิมน้ำกัน อืม อืม ขอท่าด้วยเหรอ ไม่ใส่สูตรนี่
จำเขามาครับ ไปเรือนเขาเขาเฮ็ดให้กินก็เลยถามสูตรเขาครับ
อืม โอ้ย ได้ข้าวเหนียวครับไอ้เบียร์
มาครับ
ครับหมักพริกเอาใจหมักพริก
ข้าวเหนียวร้อนๆ
อืม อืม แซ่บด้วยครับ ผ่า ผ่าคางปลาหมึกเนาะ
แม่น
อืม อันอื่นเฮ็ดได้บ่ของเขาอื่น
กุ้ง
กุ้ง
หมู
ตัวเนี่ย
แม่นครับ
อืม
ไม่เฮ็ด คันหมูก็เฮ็ด คล้ายๆกับหมูบักนาวแต่เราเอาสูตรเรา สูตรที่เราปรุงปลาหมึก
อืม คักเลยล่ะ นี่นี่นี่ในเบื้องเอ็นเอ็นมันนี่ นี่ครับ ทีเด็ดที่ห้องว่าคางปลาหมึกเนี่ยมันจะเป็นเอ็นเอ็นย่ามกินแล้วมันจะกรุบกรุบครับ อืม หมักพริกเอาใช้หมักพริกเอามายำ อืม อืม
กินกับบักแตงกรอบๆ
หมักพริกดีด้วยนี่
คือเผ็ด <laughs>
อืม มาเลยครับ มวยไปไส ช่วงนี้
ออกไปบ่ได้ครับ
เอาอยู่ที่บ้านเอาที่บ้านเดี๋ยวเอาพังโคนที่กัน บ้านใกล้กันครับ อืม อืม ครับครับ อืมอันนี้ไปย่างอ่ะแซ่บไหมเนี่ย คางปลาหมึกครับเอาไปย่างนะครับแซ่บ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ย่างซาโค
อืม นี่ว่าเสียงนก นัวเนาะ อยากผงชูรสจังรสดีเนาะ ไม่ว่าเดี๋ยว อืม
เอาขอสปอนเซอร์เขาอยู่ครับ
อืม
ทุกคลิป
เนาะ
นี่ข้าวตั้งแต่ นั่นเขา
อะไรครับยาย
ยายอยากกินน้ำแต่บ่กินปลาหมึก
เอายายบ่กินปลาหมึกบ่
มา
อ๋อ
ทีเดียดนะครับ
โอ้ย
มันยิบยับยิบยับ
อืม มันตอนมันเป็นๆนะ
มาครับ
บ่กินอีกบ่ยาย
กินจักเทื่อ ปลาปลาหนึ่งหมึก หอยแครง
มันเป็นดึบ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 นี่บ่คือบ่กิน
บ่กินจักเทื่อ
หอยแครงก็บ่กิน
อืม
โอ้ย
หอยแมงภู่
มันไม่พูดก็บ่กิน
ทีเดียวขนมัน
<laughs> เรื่องยายนั่นน่ะนี่ นะครับ นะครับยายครับยายของเบียร์อายุแปดสิบหกปีด้วยครับนี่ครับ อืม
บ่กินจักเทื่อเด้
อืม
<coughs> บ่เข้าปากจักเทื่อ
เอาแม่
แต่เขาเฮ็ดเฮ็ดอยู่ของบ่กินบ่กินของเขาจักเทื่อ เคยได้เฮ็ดบ่เคยได้กิน
อืม เป็นกับแกล้มนะครับนะครับผมจะบอกให้
ดอกขาวอะ
สุดยอดเลยนี่เออ คันมีเราเนี่ย แต่ว่าอยู่นี่เขาห้ามขายเนาะ
อ่า
สกลนครห้ามขายครับ
งดแอลกอฮอล์
ห้ามขาย งด
จักมาเฮ็ดให้คนอัน
งดขาย ก็เลยบ่ได้จวดครับ
อยากอึดยากเนาะ ว่านั่นก็ให้เขากินไปโลดใครอยู่อันนี้มันบ่ให้เขาอยู่กินอยู่
อืม
เฮ้อ
อื้อหือ นัวอีก ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ในคลิปนี้ทางช่องทางของจิมมี่พังโคนจ๊วดเดอะซีรี่ย์นะครับผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับปุ่มแดงๆขวามือข้างใต้ครับ เมนูนี้ ผมมาเห็นวิธีการเฮ็ดทุกขั้นตอนนะครับอ่าไปเฮ็ดกินเป็นกับแกล้มเหมือนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับสายจวดกับแกล้มนี่สั้นเยี่ยมแจ๋วเลยครับแบบนี้ผมเพิ่งกินเทื่อแรกสูตรน้องชายครับ เอาขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเด้อขอบคุณครับ รายการในเบียน
แซ่บแล้วครับ
แซ่บมาแล้ว
ได้บักขาวๆกันครับ
อืม บ่เหลือเนี่ยบ่นี่เฮิรน
อืม เบิดเลยครับ
ฮะ
เบิด กินคุ้มมือ
โอ้ย
ได้มาเบิ่งเด้อเนาะเขาบ่งดขายเนาะ
หวย บังใหญ่นึงหมดละ
อืม ก็จะหวานจ่วยลง
อืม